สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเกม Blade and Soul ใน EP ที่ 5 นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเลือกฝ่ายและ ITEM พิเศษของฝ่ายนั่นเอง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย Let's go เอาละครับ เมื่อเราทำ quest ภายในเมืองเสร็จแล้ว เรามาอยู่ที่หน้า Mayor House นะครับ ก็จะเป็นการเปิด quest สีม่วงเพื่อเลือกฝ่ายกันนะฮะ หรือเลือกพรรคนั่นเอง กด J ขึ้นมาครับ แล้วเปิดไปที่ Quest Letter นะฮะ เจอ quest สีม่วง1 quest ให้กดรับไปเลย แล้วก็จะมี NPC เกิดขึ้นมา 2 ตัวนะฮะ คือ NPC ที่ใช้สำหรับการเลือกพรรคหรือเลือกฝ่ายนั่นเอง ให้ท่านเลือกไปเลยว่าจะเป็นพรรคไหนนะฮะ พรรคสีแดงก็จะชื่อ Legion นะฮะ Crimson Legion ส่วนพรรคสีฟ้าจะเป็น <laughs> อ่านไม่ออก Cerulean Order อะไรเนี่ยนะฮะ ก็เลือกกันไปเลยละกัน จากนั้นเมื่อรับเสร็จแล้วก็จะได้ชุดฝ่ายมานะครับ 1 ชุด ฝ่ายก็จะเป็นสีฟ้ากับสีแดง ถ้าท่านเลือกสีฟ้าก็ได้ชุดฟ้านะฮะ อย่างเช่นผมเลือกสีฟ้ามาก็จะได้ชุดอย่างนี้เลย ตามที่เห็นเลยครับ ชุดก็จะออกแนว XX นิดนึงฮะ ชุดสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ต่อไปก็ไปดูกันต่อที่เทมพิเศษของแต่ละฝ่ายนะครับ ไปดูกันเลย let's go เราก็มาดูต่อกันที่ไอเทมพิเศษของแต่ละฝ่ายเลยนะครับ ขั้นแรกนะฮะ ให้ท่านวาร์ปมาเมือง The Watch Tower หรือท่านจะใส่ชุดก็ได้นะครับ ใส่ชุดของฝ่ายเลย แล้วก็วาร์ปไปที่ฝ่ายนั้นเลยฮะ ใน map The Watch Tower ฝ่ายนั้นจะมีหลาย map นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น map The Watch Tower มาก่อนนะฮะ ช่วงเลเวล 37 ถึง 45 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ให้ท่านวาร์ปมาเลยเอาละครับ หลังจากที่ท่านวาร์ปมาเสร็จ ให้ท่านสวมชุดของแต่ละฝ่ายของท่านเลย ให้แต่ละสีนะฮะ ให้ท่านวิ่งไปที่ฝ่ายครับ จากนั้นก็จะเจอ NPC มากมายนะฮะ จะมี NPC ให้ทำ quest NPC รับ quest อยู่นะฮะ แล้วก็จะเป็น NPC ที่ขายของด้วย ซึ่งของที่ขายในนั้นบางชิ้นจะต้องใช้ เหรียญตรานะฮะในการซื้อ เหรียญตรานั้นได้มาจากการตีหัวหน้าฝ่ายของแต่ละฝ่ายนะครับ เช่นผมอยู่ฝ่ายแดงต้องไปตีหัวหน้า NPC ของฝ่ายน้ำเงินนะครับ ถึงจะได้เหรียญตรามา ก็สามารถเอามาซื้อของได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปแลกเป็น ยศได้ด้วย สามารถเลื่อนยศได้ อย่างเช่นยศของผมเป็น Warrior นะฮะ เราก็ไปดูกันเลยว่าการตี NPC นั้นตาม quest นั้นจะเป็นยังไงนะฮะ ไปลุยเลย NPC ก็จะมีความโหดแตกต่างกันไปนะครับ บางตัวก็เป็นสายเวทเราก็แพ้ทาง บางตัวตีประชิดเราก็แพ้ทางก็มีนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกับการอธิบาย item พิเศษแล้วก็การเลือกฝ่าย quest ฝ่ายต่างๆนะครับ ยังไงถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ